สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับ ทุกคนเคยเจอปัญหาส้วมเต็มเร็วไหมครับผม โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้ ส้วมของเราจะเต็มเร็วมากนะครับผมแต่ในคลิปนี้พี่โตจะ มีวิธีแก้ไขนะครับผมโดยพี่โตจะใช้เนี่ยครับผมตัวไดโวตัวนี้นะครับผม ดูดพวกสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในบ่อเก็บนี้นะครับผมเอามา ใส่ในไร่อ้อยแปลงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์บ้างนะครับผมว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้างอุปกรณ์อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับผมนั่นก็คือตัวไดโวตัวนี้นะครับผม แล้วก็สายยางนะครับผมสายยางขนาด1นิ้วนะครับ แล้วก็เชือกแล้วก็ตะเข่งที่กุด้วยผ้าเขียวนะครับผมนี่นะครับผมก็จะกุด้วยผ้าเขียวแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกนะครับผมพี่โตจะเอาสายยางขนาด1นิ้วอันนี้นะครับผม ลากเอาไปไว้ตรงนี้ครับผมตรงท่อที่เป็นท่อสีน้ำเงินนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่โตทำให้ดูเลยฮะ เราจะมาเอาปลายสายยัดเข้าท่อ ปลายสายที่เรายัดเข้าท่อนะครับผมมันก็จะส่งเข้าไปในไร่อ้อยก็จะส่งเข้าไปไกลๆเลยนะครับผม ประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับผมพี่โตก็จะเอาปลายท่อ อันนี้นะครับผมปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาใส่เข้ากับไดโวนะครับผม วิธีการใส่นะครับผมให้เราใส่เข็มขัดแหวนอันนี้ ลงไปก่อนนะครับผม นี่ ใส่แบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสายนี้เข้าไปยัดข้างในนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับผมเราก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ การดูดส้วมของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพี่โตจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง2ขวดนี้ เทลงไปเพื่อดับกลิ่นนะครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้จะช่วยเรื่องของการดับกลิ่นนะครับผม นี่ถ้าใส่ไป2ขวดนะครับผมหลังจากที่เราดูดเสร็จเราก็จะใส่ อีกอาทิตย์ละ1ขวดทุกๆอาทิตย์นะครับผมนี่ จะช่วยเรื่องของการดับกลิ่นนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการดูดส้วม ใส่ไว้ในไร่อ้อยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม วิธีนี้ก็จะนอกจากว่าจะไม่ต้องเรียกใช้บริการรถดูดส้วมแล้วนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่เรียกรถดูดส้วมมาเนี่ยก็จะต้องเสียทุกครั้งครั้งละ250 บาทนะครับผมแต่เราไม่ต้องเสียครั้งละ250 บาทแล้วนะครับเราลงทุนซื้อไดโว่ตัวละ800กว่าบาทนะครับผมเอามาดูดใช้เองนะครับผมแล้วเราก็ยังได้ปุ๋ย มาใส่ในไร่อ้อยด้วยนะครับผมนี่ครับผมเรียกว่าได้ประโยชน์ทั้ง2ทางเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ